อันนี้ปวดหลังใช่ไหมเฮีย ปวดหลัง ปวดสะบักวันนี้ก็ผมก็เลย
ตอนนี้เริ่มคลายหรือยัง เริ่มคลายละ
ชวน เฮียสมบูรณ์มาลองฝังเข็มไหม เฮียก็โอเคเพราะเฮียเป็นคนที่รู้ศาสตร์จีนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทำมากินอยู่คนจีน
และส่วนใหญ่บางคน ไม่ดูแลน้ำดีเขาเรียกว่านอนดึกถ้านอนเกิน5 ทุ่มขึ้นไปนี่เรียบร้อยละ
ครับ
น้ำดีมันไม่ยอมอยู่ในถุงแล้วเพราะถ้ามันอยู่ในถุงมันจะ standby เพื่อมาลำไส้เล็กตอนอาหารมา
ไอ้นอนดึกนี่มันสะเทือนคนที่นอนข้างๆเนี่ย เขาไม่นอนดึกคนนี้ก็นอนสว่างฮะ
มันเป็นปัญหาไงมันเป็นปัญหาเรื่องระบบน้ำดี
คือแกทำร้านอาหารด้วยไงต้องเฝ้า พนักงานแกสวยๆทั้งนั้นแกต้องเฝ้า
ถ้าไม่เป็นไรถ้าทำพินัยกรรมไว้แล้ว
วินัยกรรม
พินัยกรรมถ้าทำพินัยกรรมไว้แล้วไม่เป็นไร เดี๋ยว
แล้วผมเนี่ย อันนี้จะถามเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะอาจารย์นะ สามารถช่วยได้ไหมฝังเข็มให้มันขึ้นมาอีกได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ถามว่าได้ไหม มันมีส่วนช่วยได้ประมาณสัก 30% เพราะมันจะไปกระตุ้นเฉพาะในส่วนของระบบเลือด แล้วก็ออกซิเจนที่มันจะเข้ามาหล่อเลี้ยงตามเลือดอ่ะพอเลือดมาไหลเวียนใช่ไหม
ครับ
ออกซิเจนก็เข้ามาเยอะขึ้น พอเยอะขึ้นปุ๊บเซลล์มันก็เหมือนมีอาหารกินก็กระดีกระดาหน่อยงั้นไอ้ภูมิต้านทานตอนที่มันขาดออกซิเจนคือมันมึนตื้ออะไรเงี้ยด้วยอะไรก็ตามแต่บางทีเขาเรียกอะไรนะ ถ้านอนดึกสมมุตินะนอนดึกแล้วมันขึ้นมาเป็นเหนียงน้ำดีมาค้างตรงนี้แหละแล้วแข็งเนี่ยอันนี้มันจะเป็นไมเกรนมันจะบีบอย่างนี้เลยแล้วถ้ามีอาการอื่นๆแทรกซ้อน ไอ้เลือดอ่ะมันไปไม่ถึงเส้นผมแน่นอน งั้นมันก็เลยต้องแก้ด้วยระบบว่าเฮ้ยมันต้องเคลียร์ไอ้ตรงเหนียงก่อนเคลียร์น้ำดีเพื่อให้ออกซิเจนมันขึ้นไปได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้
ครับครับจำไว้นะเฮียเหนียงมีส่วนสำคัญ
ทำให้ผม
<laughs> คนรวยนี่เพราะแกรวยไงแกต้องมีไอ้ตรงนี้เขาเรียกคนมีหน้ามีตาอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่แต่คนหน้าเยอะ
พอ เดี๋ยวพอเหนียงยุบปุ๊บความรวยไม่ยุบตาม ยังอยู่
<laughs> ก็การฝังเข็มก็อย่างที่พระอาจารย์ได้อธิบายเนี่ยนะมันก็ทำให้เกิดประโยชน์ ต่อร่างกาย จริงมันเป็นศาสตร์อะเป็นก็ ลองดูฮะมาที่นี่ มารักษาอีกวิธีหนึ่งไปที่อื่นแล้วบางทีมัน
เขาเรียกแพทย์ทางเลือก
แพทย์ทางเลือกครับ ไปที่อื่นอาจจะเอ๊ะมันไม่หายสักทีฉันไม่ทรมานเหลือเกินอย่างนี้ มาอีกทางเลือกหนึ่งครับ ไม่ได้อันตรายอะไร ดีไม่ดีท่านหายจากอาการต่างๆด้วยนะครับ
ย่าตาทวดเคยตายด้วยโรคอะไรหน้าตาลาดันไปเหมือนกับปู่คนนั้นและปู่แกเป็นมะเร็งตายโอ้ โอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันสูงเพราะเลือด DNA ความแข็งแรงพอๆกันเลย
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์อันนี้คือกรรมพันธุ์งั้นเราต้องแก้ที่ตรงนี้แก้ระบบเลือดอันนี้คือการแก้โรคกรรมพันธุ์ถ้าฝังด้านนอกขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของระบบกระเพาะอาหารถ้ามาจากอาหารที่เป็นพิษอาหารไม่ดีอาหารมีไขมันเยอะเนี่ยแก้ตรงนี้เลยมันจะวิ่งออกไปทางปลายเท้านู่นแก้ข้างนอกอันนี้แก้ข้างในแก้เลือดแก้
ครับ
ภายนอกอันนี้แก้ภายนอกอันนี้น้ำดีเนี่ยด้านข้างขา เนี่ยมันมีหลายจุดแล้วก็ลำไส้ถ้าท้องผูกต้องมาแก้ตรงนี้ถ้านวดเขาจะนวดขยี้ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ตาม
เนี่ยลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อยู่ตรงนี้ ก่อนขับถ่าย
หลักวิชาการแพทย์เนาะแล้วขยี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับตับไตไส้พุงกระดูกผิวหนังสมองอวัยวะต่างๆสามารถ ฝังเข็มให้บรรเทาหรือหายได้ แต่ถ้าเป็นโรคซับจางไม่ได้นะครับ
ต้องหาน้ากล้วยเลย
<laughs> วันนี้ต้องขอยืมเฮียสมบูรณ์เป็นนับพวงสักวันหนึ่งนะครับเฮียนะ <laughs> ต้องขอบคุณเฮียมากๆนะเฮียนะเป็นวิทยาทานที่พี่น้องที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ ลองมาหาอาจารย์นะอยู่ที่ไหนนะอาจารย์
ตอนนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมาช่วยงานที่อดีตสสพจนาถตรง เมื่อก่อน
บางละมุง
เขาเรียกบางละมุง
ครับ
ร้านชื่อร้านบางละมุงนวดเพื่อสุขภาพแล้วก็บางละมุงกาแฟมันทับซ้อนกันอยู่ไอ้สองร้านเนี่ยแล้วข้างหลังเป็นหอพักของเขาเป็นหอพักก็มาพักมาอะไรกันได้
ครับ ฮะ เขา
ส่วน
อันนี้เป็นหอพัก
ของเจ้าของเดียวกัน
ให้เช่าหรือเปล่า
เจ้าของเดียวกัน
ครับครับ
รายเดือนตอนนี้เป็นรายเดือนอยู่กำลังรีโนเวทใหม่ทำเป็นฟิตเนสทำเป็นอะไรเงี้ยให้มันครบวงจร